สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านนอกสมิงต้ามีวิธีการเก็บต้นผักชีให้สดใหม่และอยู่ได้นานมาฝากทุกทุกท่านค่ะ นี่คือผักชีที่ดิฉันซื้อมาและยังใช้ไม่หมดค่ะ ดิฉันต้องบอกทุกๆท่านไว้ก่อนว่าผักชีที่ดิฉันใช้คือผักชีฝรั่ง แต่วิธีการเก็บผักชีฝรั่งกับผักชีไทยก็เหมือนๆกันค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมกระดาษทิชชู่สำหรับใช้ในห้องครัวสองแผ่นค่ะ หลังจากนั้นให้คุณนำผักชีมาวางบนกระดาษทิชชู่ ตามตัวอย่างในวิดีโอนะคะ ต่อมาให้คุณใช้กระดาษทิชชู่ห่อผักชีให้มิดชิดตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อคุณห่อผักชีเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คุณเตรียมถุงพลาสติกซิปล็อกหนึ่งถุงค่ะ หลังจากนั้นให้คุณนำผักชีใส่ถุงพลาสติกซิปล็อกตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ หลังจากนั้นให้คุณนำผักชีไปแช่ในตู้เย็น แช่ในห้องธรรมดาค่ะ ผักชีของคุณจะดูสดใหม่และอยู่ได้นานประมาณหนึ่งเดือนค่ะ วิธีการเก็บผักชีสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ